สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ยซิดนีย์นุ้ย Channel นะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกทุกท่าน วันนี้นุ้ยจะพาพี่ๆเพื่อนๆมาชมนกค่ะ นกนกเรื่องนกนกนะคะ เรื่องนกนก นกชนิดแรกก็คือ magpie ค่ะ magpie magpie เป็นนกที่อาศัยอยู่ ทั่วๆไป ในประเทศออสเตรเลียนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน แล้วก็มีนิสัยที่เกเรและดุร้ายมาก ยิ่งถ้าเป็นช่วงที่ ฤดูวางไข่นะคะ นกจะกลายเป็นนกที่ว่า ดุร้ายคอยทำร้ายผู้คนที่เข้ามาใกล้รังของพวกมันค่ะ ก็คือเหมือนกับแบบหวงไข่นั่นแหละค่ะ หวงไข่ ก็คือทุกๆปีเราก็จะมีอ่าจะมีข่าวหรือว่านุ้ยก็จะได้ยินข่าวจากที่ประชาชนชาวออสซี่นะคะ โดนนกพวกนี้ทำร้ายบ่อยมากเลยค่ะ เมื่อตอนอย่างปีที่แล้วนี่ก็คือมีเด็กที่อายุห้าเดือนเสียชีวิต น่าจะเกิดอุบัติเหตุนั่นแหละค่ะ คุณแม่ก็น่าจะปกป้องลูกแล้วเกิดทำให้ลูกหลุดมือหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะ พี่ๆเพื่อนท่านใดก็คือเวลาที่พาลูกๆมาปิกนิกหรือว่ามาปั่นจักรยานก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนทุกๆท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ นกชนิดนี้เขาจะหวงไข่แล้วมีความดุร้ายมากเลยนะคะ ตามตามหัวข้อข่าวที่ว่าเขาได้นำเสนอว่าที่ว่าเด็กห้าเดือนได้เสียชีวิตนั้นเขาก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรมากมายนะคะ พี่ๆเพื่อนทุกท่านเขาแค่บอกให้พวกเราระมัดระวังค่ะ ให้พวกเราระมัดระวัง ก็คือบริเวณไหนที่ว่ามีนกอาศัยอยู่ถ้าเราเห็นเนี่ยเราต้องระมัดระวังหูตาให้ไวค่ะพี่ๆเพื่อนทุกทุกท่าน ยิ่งพาลูกๆเนี่ยไปปั่นจักรยานนะคะ ปั่นจักรยานนะคะ ต้องระมัดระวังขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านตรงต้นไม้หรือว่าแถวรังที่พวกเขาอาศัยอยู่นะคะ
หรือว่า
ที่พวกมันอาศัยอยู่เนี่ยก็จะโดนทำร้ายแล้วก็จะโดนไล่จิก อย่างลูกๆของเพื่อนนุ้ยนี่ก็คือเด็กๆไปปั่นจักรยานตรงสวนสาธารณะเนาะ แล้วด้วยไม่รู้ว่าปั่นด้วยเด็กๆเขาไม่ได้ระมัดระวังอะไรหรอกเขาแค่ปั่นจักรยานด้วยความสนุกสนานก็จะโดนนกชนิดนี้ไล่จิกดีที่วันนั้นน่ะ มันจิกจิกจิกเฉียวแค่โหนกแก้มค่ะ ก็คือถ้ามันถ้ามันน่ะเล็งได้ที่ดวงตานี่ก็คือน่าจะน่าจะบาดเจ็บ น่าจะบาดเจ็บเยอะอยู่ค่ะ แต่ว่าก็รถล้มโดนอ่าอ่านกเฉียวที่ที่โหนกแก้มที่ใกล้ๆบริเวณตาแล้วก็ หัวเข่าถลอกปอกเปิดตัวถลอกปอกเปิดเพราะว่าจะจักรยานพาล้มค่ะ ก็มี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 หลายๆท่านก็คือน่าจะพวกแขนหักขาหักอะไรเงี้ยเพราะว่าปั่นจักรยานแล้วตกใจที่ว่านกพวกนี้มันไล่จิกค่ะ นี่ค่ะตัวนุ้ยเองเนี่ยมันเคยไล่จิกนุ้ยนะคะ มันเคยไล่จิกตอนสมัยที่นุ้ยอ่ะท้องแอสตันได้ประมาณ เดือนเดือนกว่าๆเนี่ยค่ะ เดือนสองเดือนค่ะตอนท้องนะคะ คือนุ้ยไปเดินที่ชายหาดแถวที่อ่า แถวร็อกแฮมตันนะคะ ก็อยู่ๆกำลังเดินชมวิวทิวทัศน์อยู่ดีๆ มาจากไหนก็ไม่รู้ วึบเข้ามาเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆไม่มีการส่งเสียงบอกเลยค่ะ ไม่มีการส่งเสียงบอกเลยจริงๆ มาถึงวึบมาเลยแล้วก็จิกผม ปากนี่คาบผมไปกระจุกหนึ่งค่ะ กระจุกหนึ่งแล้วมันก็ดึงไปเลยค่ะเห็นนะ ตอนนี้มันก็จะวินเอ๋มันก็จะบินวนกลับมาเพื่อที่จะไล่จิกนุ้ยอีกทีหนึ่งนุ้ยก็เลยด้วยความที่ว่า เราเป็นชาวสยามเนาะที่ว่าการป้องกันตัวเราจะมีเราจะมีอยู่แล้วไงแหมไม่รู้จักแม่ไม้มวยไทยซะแล้วเนาะ นุ้ยก็ถอดเสื้อแจ็คเก็ตเท่านั้นเลยค่ะ บอกมา บินมาใกล้ๆนี่มานุ้ยก็เหวี่ยงเสื้อเลยค่ะเอาเลยมาเลยมาเลยจ้ามาเลยจ้าเธอมาเฟียประจำถิ่นใช่ไหม รู้หรือเปล่าว่าฉันเป็นใครนะ นี่แหละค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านแต่เมื่อวานเนี้ยที่ว่านุ้ยไปเจอน่ะเขามาขออาหารค่ะ ขออาหารแต่ท่าทางเขาน่ะจ้องเวลาที่เขาบินเข้ามาใกล้นี่ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกวันเนี่ย เนี่ยเนี่ยค่ะ แล้วที่หลังบ้านนุ้ยแล้วก็ที่หน้าบ้านก็จะมีอีก จะมีตัวเล็กๆค่ะเพราะว่าบ้านนุ้ยก็จะมีจะมีน้องหมาใช่ไหมคะแล้วเราก็เวลาที่เราเอาอาหารเม็ดให้น้องหมาอย่างเงี้ยถ้าน้องหมาเขากินไม่หมด อ่าพวกนกต่างๆพวกเนี้ยนกแม็กพายแล้วก็พวกนกอ่านกเอี้ยงนกเอี้ยงเขาก็จะมากินอาหารเนี่ยค่ะก็จะมีบ่อยมากเลยแต่อันนี้เมื่อวานอันนี้ที่นุ้ยถ่ายที่ทะเลเมื่อวานนี้นะคะที่ชายหาดพอดีนุ้ยไปอ่าปิกนิกกับลูกสาวก็พอดีเจอก็เลยถ่ายคลิปมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ แต่ว่าถ้าพี่ๆท่านใดได้มาเที่ยวที่ประเทศออสเตรเลียต้องระมัดระวังด้วยนะคะเพราะว่า นกชนิดนี้เกเรมากเลยนะคะพี่ๆเพื่อนทุกท่าน แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งชนิดเห็นไหมคะ เหมือนมีอะไรบางอย่างแอบแฝงอยู่ค่ะแอบมองแอบมอง แอบมองตอนที่นุ้ยอ่ะตอนที่นุ้ยพูดกับนกอ่ะแม็กพายค่ะพี่ๆเพื่อนทุกคนเนี่ยค่ะ เห็นไหมเห็นไหมน่ารักใช่ค่ะมีอยู่หนึ่งคู่มีอยู่หนึ่งคู่เขาแอบอาศัยอยู่ในโพรง เขาคงจะได้ยินแล้วเขาคงจะน่ะด้วยด้วยที่ว่าเขาเป็นภาษานกเหมือนกันเนาะแล้วเขาก็คงจะเห็นนะคะ และต่อไปก็คือ อ่าหอยนางรมค่ะพี่ๆเพื่อนทุกท่านเนี่ยค่ะพอดีนุ้ยไปอ่ะเดินทะเลเมื่อวานเนี่ยเนาะไปเจอหอยนางรมที่ริมทะเลค่ะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะพี่ๆเพื่อนทุกท่านเนี่ยค่ะ ตอนช่วงที่ไปเนี่ยหอยนางรมเนี่ยก็คือมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่แบบเยอะแยะมากมายเลยค่ะแล้วไม่มีรอยที่ว่าโดนอ่าแคะหรือว่าแกะไปกินเลยค่ะบอกเลยไม่มีการแคะไม่มีการโดนแกะ แล้วก็บางอ่าบางตัวหอยนางรมที่ว่าอ่ายังอ่าเหมือนกับว่าปิด เปิดฝาไปแล้วเนี่ยก็มีพวกปูตัวเล็กๆเข้าไปอาศัยอยู่แต่ว่านี่คือเจ้าถิ่นค่ะนี่คือเจ้าถิ่นนะคะเจ้าถิ่นประจำท้องทะเลที่นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกทุกท่านจะไปที่ไหนเราก็จะต้องเห็นเขาค่ะ ถ้าที่ไหนมีทะเลที่นั่นจะมีนก seagull ค่ะจะมีนก seagull นะคะจะมีนกน่าประเทศไทยเราน่าจะเรียกว่านกนางนวลนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน เนี่ยค่ะถ้าเรามองดีเราก็จะเห็น เราก็จะเห็นปูตัวเล็กๆวิ่งพรุดวิ่งพรุดอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็หอยนางรมเยอะแยะมากมายเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านเนี่ยค่ะ เต็มไปหมดเลยอ่ะ เยอะแยะมากมายเลย ส่องดูข้างในก็จะเห็นปูตัวเล็กๆวิ่ง วิ่งพรุบหายเข้าไปในหอยนางรมค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ มันเยอะจนแบบว่ามันมันมันกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกลายเป็นส่วนหนึ่งของก้อนหินไปเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยค่ะ มันไม่ได้มองว่าเป็นอ่ะมันไม่ได้มองว่าเป็นหอยนางรมหรือว่าเป็นอ่ะอาหารที่กินได้ของมนุษย์เลยค่ะเนี่ยค่ะ เจ้าถิ่นก็เห็นนุ้ยถ่ายคลิปวิดีโอใกล้ๆกับที่เขาอาศัยอยู่เขาก็เดินเข้ามามองค่ะ เหมือนมามองไม่ได้ไม่ไม่ได้มาทำร้ายนะคะ ก็คือนกชนิดนี้ไม่ทำร้ายคนนะคะ แต่ว่าจะมามองว่าเธอมีอาหารติดไม้ติดมือมาหรือเปล่าอ่ะมีอะไรที่กินได้ไหมอ่ะ มีอะไรให้ฉันกินได้หรือเปล่า ประมาณนี้ค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน เวลาที่ไปนั่งทานอาหารที่ริมทะเลเหมือนกันค่ะ ริมทะเลหรือว่าอาหารที่อยู่ติดกับทะเลนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกทุกท่านต้องระมัดระวังนะคะ ระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยค่ะ เขาไม่ทำร้ายเราหรอกค่ะ แต่เขาจะแย่งอาหาร เนี่ยค่ะ สายตาเขาสอดส่องมากเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยค่ะ เห็นไหม ตัวสองตัวก็จะมาดึงดูดความสนใจแต่ที่อยู่บนหลังคานี้อีกเพียบเลยค่ะ ถ้าตัวนี้มาดึงดูดความสนใจเราบนหลังคานี่วงฟึบลงมานี่ อาหารแทบทั้งจานนะ ถ้าเป็นไปได้อยากจะยกไปทั้งจานเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกทุกท่านเนี่ยค่ะ ต้องระมัดระวังนะคะ ถ้าไปทานอาหารที่ริมทะเลนะคะ ของประเทศออสเตรเลียนะคะ ต้องระมัดระวัง ทุกที่แหละค่ะ เพราะว่านกที่นี่เยอะมาก เยอะมาก เยอะมาก เยอะ เยอะมาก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 ต้องใช้คำว่ามาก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 เลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกทุกท่าน นี่ค่ะ วันนี้นุ้ยขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้นุ้ย ฝากกด love กดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกริ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยได้ทำคลิปดีๆออกมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปนะคะ วันนี้ขอขอบคุณขอบคุณขอบคุณสวัสดีค่ะ